เสรีพิศุทธ์ชี้ก้าวไกลควรตอบแทนบุญคุณเพื่อไทยโหวตเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ 3 สิงหาคม 66 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ประกาศพร้อมร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ส่วนการร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.ส่วนตัวเคยบอกกับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลไปแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลาออกจากพรรคไปแล้วไม่มีลุงแล้วทำไมจะร่วมงานกับพรรครทสช.ไม่ได้ มีเราไม่มีลุงแต่ลุงไปแล้วก็เหลือแต่พรรคก็ไม่ใช่คนปฏิวัติแล้วทำไมจะต้องแข็งตัว จนกระทั่งร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้เล่าถ้าให้ผมเป็นคนตัดสินใจ ไม่ว่าจะอยู่ก้าวไกลหรือเพื่อไทยสามารถร่วมงานได้เพราะไม่มีลงแล้วจริงๆส่วนที่มีข่าวว่าพรรคก้าวไกลจะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนั้น พลตรีเสรีพิศุทธ์ฝากถึงนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลในฐานะพี่น้องขอให้คิดใหม่ เพราะครั้งที่แล้วก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยก็ลงคะแนนให้ครั้งนี้เพื่อไทยจัดคุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้าน150 เสียงก็ลงให้เขาก็หมดเรื่อง ถ้าลงให้ทั้งหมดทำให้รัฐบาลจัดตั้งได้ประเทศชาติเดินหน้าได้สิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือ ก้าวไกลแมนจริงๆเป็นฝ่ายค้านก็ยังลงคะแนนให้ จะทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้าของพรรคก้าวไกลได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นอีกทั้งใครก็รู้ว่าแม้จะเป็นรัฐบาลไปแล้วก็จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้น พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีโอกาสปรับเปลี่ยนได้ไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านไปตลอดสมัยสภาชุดนี้ขอให้สนับสนุนลงคะแนนเสียงให้เขาไปก่อน 3-4 เดือน หัวหน้ารัฐบาลก็ปรับรัฐมนตรีได้เอาพรรคการเมืองอื่นออกเอาพรรคก้าวไกลเข้าไปได้ ขอชี้ทางสว่างให้ก้าวไกล